ตอนที่292เสี่ยวหลิวคารวะนายท่าน ขณะเดียวกันณเมืองเสี่ยวฉือ เย่ฉางชิงกำลังเอนกายอยู่บนเก้าอี้ด้วยสีหน้ากลัดกลุ้ม พร้อมเงยหน้าขึ้นมองดวงดวงมากมายเต็มท้องฟ้าก่อนจะทอดถอนใจออกมาอย่างอดมิได้ ข้าห่วยเกินไปหรือว่าเก่งเกินไปกันแน่5 ปี5 ปีเต็มๆกลั่นหินหุนหยวนไปถึงล้านก้อนสุดท้ายแม้แต่บารมีจะเพิ่มขึ้นแต่ก็ยังอยู่ในระดับรวมชีพจรขั้นกลางเท่านั้น ถูกต้อง หินหุนหยวนล้านก้อนที่ซือถูเจิ้นผิงและหนานกงเสวียนจีเสี่ยงชีวิตเพื่อนำกลับมาจากแดนต้องห้ามของสิ่งมีชีวิต เพิ่งจะถูกเขากลั่นจนหมดเมื่อหนึ่งชั่วยามก่อน อีกทั้งวันนี้แม้ระดับของเขาจะเกิดการบรรลุแต่สุดท้ายเพียงบรรลุจากระดับรวมชีพจรขั้นต้นไปขั้นกลางเท่านั้น แค่คิดก็รู้ว่าแล้ว สิ่งนี้หมายความเช่นไร หากเป็นผู้บำเพ็ญเพียรทั่วไปและสมมุติว่าสามารถกลั่นหินหุ่นหยวนได้ อย่าว่าแต่หินหุ่นหยวนล้านก้อนเลยปราณชีวิตอันรุนแรงที่แฝงอยู่ภายในหินหุ่นหยวนแสนก้อนก็เพียงพอที่จะทำให้พวกเขาบำเพ็ญเพียรจากระดับเริ่มต้นไปจนถึงระดับถ้ำสวรรค์แล้ว แม้แต่ระดับมหายานในตำนานก็ใช่ว่าจะเป็นไปมิได้ ทว่าเย่ฉางชิงแม้จะกลั่นหินหุ่นหยวนไปถึง1 ล้านก้อนแต่สุดท้ายกลับบรรลุถึงแค่ระดับรวมชีพจรขั้นกลางเท่านั้น มิหนำซ้ำความเร็วในการกลั่นหินหุ่นหยวนของเย่ฉางชิงยังเพิ่มขึ้นอย่างมาก เรียกได้ว่าเร็วที่สุดตั้งแต่เคยมีมาเลยก็ว่าได้ หินหุ่นหยวนล้านก้อนเต็ม ฮ่าฮ่า กลับใช้เวลาเพียงแค่5 ปีก็สามารถกลั่นจนหมดได้ แต่ว่า พูดแล้วก็แปลก5 ปีมานี้ แม้ระดับของเย่ฉางชิงจะมิได้เพิ่มขึ้นแต่อย่างใดทว่าความเร็วในการกลั่นหินหุ่นหยวนกลับเพิ่มมากขึ้นจริง ฮ่าฮ่า โดยเฉพาะเมื่อวานนี้ เวลาแค่8ชั่วยามเขากลับสามารถกลั่นหินหุ่นหยวนได้เกือบ50,000 ก้อน ส่วนวันนี้ เขายังใช้เวลามิถึง8ชั่วยามด้วยซ้ำก็สามารถกลั่นหินหุ่นหยวนที่เหลือ 80,000 ก้อนได้จนหมด แค่คิดดูก็รู้ว่าความเร็วในการกลั่นหินหุ่นหยวนของเขาในตอนนี้น่ากลัวเพียงใด คิดถึงตรงนี้เย่ฉางชิงก็ได้แต่ลูบหน้าผากของตัวเองด้วยความเคร่งเครียดเดิมคิดว่าตัวข้าเป็นอัจฉริยะแต่ตอนนี้ดูท่าแล้วคงจะเป็นแค่เศษสวะเสียกระมัง สิ้นเสียงราชันทมินที่ร่างกายกำยำขึ้นกว่าเดิมก็แบกจิ้งจอกน้อยตัวสีขาวราวกับหิมะอีกทั้งยังเปล่งรัศมีลางๆออกมาก็ได้ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าของเย่ฉางชิง เพียงแต่เวลานี้เมื่อเผชิญหน้ากับราชันทมินและถูสือซาน เย่ฉางชิงมีท่าทีนิ่งสงบลงกว่าครั้งแรกซึ่งได้รู้ฐานะที่แท้จริงของราชันทมินและถูสือซาน กลับกันบางทีอาจเป็นเพราะกลั่นหินหุ่นหยวนตลอด5 ปีมานี้ แต่บารมีและระดับของเย่ฉางชิงแม้มิได้ก้าวหน้ามากมายนักทว่ารูปลักษณ์และรัศมีของเขากลับเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นอย่างมาก คิ้วคมกริบดุจกระบี่หางตาเรียวยาวผิวขาวไร้ตำหนิ เรียกได้ว่าหล่อเหลาราวกับรูปปั้นเฉกเช่นเซียนที่ลงมายังโลกมนุษย์ แม้เขาจะยังดูสุภาพอ่อนโยนแต่กลับให้ความรู้สึกน่าเกรงขามยิ่งนัก เช่นนั้นสำหรับราชันทมิฬแล้วแม้หลายปีมานี้พลังจะแข็งแกร่งขึ้นร่างกายกำยำมากขึ้นแต่ทุกครั้งที่เห็นนายท่านมันกลับยิ่งขลาดกลัวมากขึ้นกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด ส่วนทูซือซานเองก็มิต่างกันมากนัก พวกเจ้าสองคนกลับมาแล้วหรือ เย่ฉางชิงที่เอนหลังอยู่บนเก้าอี้ปลายตามองราชันทมิฬและทูซือซานที่หมอบอยู่ตรงหน้าเล็กน้อยด้วยท่าทางสบาย ฮ่าฮ่า ราชันทมิฬงับหางตัวเองเล็กน้อยก่อนจะแลบลิ้นสีแดงสดของตัวเองออกมามิกล้าส่งเสียงใด ฮ่าฮ่า ส่วนทูซือซานก็เหลือบมองเย่ฉางชิงด้วยความหวาดกลัวก่อนเอ่ยอย่างระมัดระวังถ้อยคำว่าซือซานคารวะท่านเย่ เย่ฉางชิงได้ยินเช่นนั้นก็ราวกับคิดบางอย่างขึ้นมาได้ดวงตาของเขาพลันเปล่งประกายขึ้นมา จริงสิซือซานตอนนี้เจ้าอยู่ระดับใดแล้วงั้นหรือ เย่ฉางชิงลุกขึ้นมานั่ง จากนั้นก็อุ้มถูซือซานเอาไว้แนบอกพร้อมกับเอ่ยถามขึ้น ถูซือซานมีท่าทางตกตะลึงเล็กน้อยจากนั้นดวงตาสุกสกาวคู่นั้นก็กระพริบปริบๆก่อนจะเอ่ยอย่างนอบน้อมว่าเรียนท่านเย่ซือซานโง่เขลาจนถึงบัดนี้ก็ยังคงอยู่ระดับเจ้าปีศาจเท่านั้นเจ้ากะ เห็นได้ชัดว่าในสายตาถูซือซาน การที่ผู้อาวุโสเย่ถามไทยถึงระดับการบำเพ็ญเพียรของนางเช่นนี้แสดงว่าคงรู้อะไรบางอย่างมาเป็นแน่ ระดับเจ้าปีศาจ เย่ฉางชิงเม้มริมฝีปากเบา ฮ่าฮ่า แม้เขาจะมิได้แสดงสีหน้าใดๆออกมามากนัก แต่ในใจกลับเจ็บปวดเป็นอย่างมาก5 ปีก่อน ตอนไปหอเก็บตำราของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไทเสวียนเขาก็ได้เห็นเนื้อหาเกี่ยวกับการบำเพ็ญเพียรของปีศาจ ถูกต้อง ระดับเจ้าปีศาจที่ถูซือซานเอ่ยถึงนั้นเท่ากับระดับแดนเทวาของพวกมนุษย์ และเขาที่กลั่นหินหุนหยวนถึงล้านก้อนแล้วแต่บัดนี้กลับยังมีตบารมีเพียงแค่ระดับรวมชีพจรขั้นกลางเท่านั้น ตรงกับคำกล่าวที่ว่าคนที่ชอบเปรียบเทียบกับใครต่อใครช่างน่าโมโหหนัก แต่การเอาปีศาจมาเปรียบเทียบกับคนกลับน่าโมโหยิ่งกว่า หลังจากที่เงียบไปสักพักเย่ฉางชิงก็เงยหน้าขึ้นมองดวงดาวที่พร่างพราวอยู่เต็มท้องฟ้าอีกครั้งอย่างอดมิได้พร้อมกับพูดในใจกับตัวเองอย่างหงุดหงิดว่า ระดับเจ้าปีศาจระดับเจ้าปีศาจ หากมิใช่เพราะหลายปีมานี้ข้ามองทุกอย่างเพียงฉาบฉวยหลักก็การที่ต้องเห็นผู้แข็งแกร่งระดับเจ้าปีศาจมาหมอบอยู่ข้างกายทุกวันเช่นนี้ข้าคงได้ใจสลายเข้าสักวันเป็นแน่ คิดได้เช่นนั้นเย่ฉางชิงก็เหมือนกับฉุกคิดบางอย่างขึ้นมาได้ สือซานเจ้าแปลงกายเป็นมนุษย์ให้ข้าดูหน่อยสิ เย่ฉางชิงเอ่ยขึ้นพร้อมกับลูบเบาๆที่ศีรษะของถูซือซาน เพราะ5 ปีมานี้เปาต้าเหมยแห่งเมืองเสี่ยวจะมาหาเขาที่บ้านแทบจะทุกเดือนเพื่อพูดเรื่องการจับคู่ และสิ่งที่ทำให้เย่ฉางชิงลำบากใจมากที่สุดก็คือทุกครั้งเปาต้าเหมยก็มักจะมีของติดไม้ติดมือมาให้ด้วย เมื่อวานนี้เปาต้าเหมยยังได้นำไข่ไก่มาให้เขาอีกหนึ่งตะกร้า นางบอกเย่ฉางชิงว่าอีก2 วันญาติห่างๆของนางจะมาที่เมืองเสี่ยวชือถึงตอนนั้นนางหวังว่าเย่ฉางชิงจะไปกินข้าวที่บ้านของพวกเขาด้วย ความหมายที่แฝงอยู่ในนั้นมิต้องอธิบายก็สามารถรู้ได้แล้ว เรื่องนี้จึงทำให้เย่ฉางชิงรู้สึกลำบากใจอย่างมาก แต่ตอนนี้เมื่อรู้ว่าถูซือซานมีตบารมีระดับเจ้าปีศาจเช่นนั้นก็ต้องมีอิทธิฤทธิ์ในการแปลงกายเป็นมนุษย์ได้ด้วยเป็นแน่ เช่นนั้นขอเพียงถูซือซานแปลงกายเป็นมนุษย์ได้พรุ่งนี้พอเปาต้าเหมยมาหาเขาอีกครั้งเขาก็จะสามารถปฏิเสธการจับคู่ในครั้งนี้ได้ ตอนนั้นเองเมื่อได้ยินผู้อาวุโสเย่บอกให้ตนเองแปลงกายเป็นมนุษย์ ถูซือซานก็ตะลึงงันไปทันทีก่อนที่ดวงตาสุกใสคู่นั้นจะเต็มไปด้วยความยินดี นางรู้ดีว่าด้วยตบะบารมีของนางนั้นยังแก่กล้ามากพอ จึงมิสามารถทำอะไรให้ผู้อาวุโสเย่ได้มากนัก อีกทั้งหลายปีมานี้ผู้อาวุโสเย่ก็มิได้บอกให้นางแปลงกายเป็นมนุษย์ นางจึงมิกล้าทำโดยพลการ ทว่าบัดนี้ในเมื่อท่านเย่เป็นคนบอกให้นางแปลงกายเป็นมนุษย์เอง เช่นนั้นก็หมายความว่าต่อไปนี้อย่างน้อยนางก็จะสามารถรินน้ำชาให้ผู้อาวุโสเย่ได้แล้ว คิดถึงตรงนี้ถูซือซานก็กระโดดลงจากอ้อมแขนของเย่ฉางชิงด้วยความดีใจก่อนจะลงไปยืนที่พื้น ขณะเดียวกันเย่ฉางชิงเองก็หันไปมองทางถูซือซานอย่างสนอกสนใจ ทว่าวินาทีต่อมารอบกายของถูซือซานก็ได้เปล่งแสงอันเจิดจ้าออกมา หลังจากหมอกสีขาวราวกับหิมะกลุ่มหนึ่งลอยขึ้นร่างอ่อนแอนอรชรร่างหนึ่งก็ปรากฏสู่สายตา เวลาผ่านไปมิกี่อึดใจ ทันทีที่เห็นภาพตรงหน้า เย่ฉางชิงถึงกับหน้าแดงเรื่อขึ้นมาอย่างอดมิได้ เพราะทันทีที่หมอกแสงเมื่อครู่จางหายไป ร่างอันงดงามราวกับหยกเนื้อดีที่แกะสลักอย่างประณีตก็ปรากฏขึ้น รูปร่างที่มีส่วนเว้าส่วนโค้งได้รูปสะโพกงามงอนดูเย้ายวนช่างน่าดึงดูดใจยิ่งนัก บวกกับใบหน้าที่แทบจะเรียกว่าสมบูรณ์แบบนั้นช่างงดงามไร้ที่เปรียบจริง ฮ่าฮ่า หลังจากได้สติ เย่ฉางชิงก็เบือนหน้าหนีพร้อมเอ่ยเสียงเรียบว่ารีบเข้าไปสวมอาภรณ์ในห้องแล้วค่อยออกมาพบข้า ขณะเดียวกันขณะที่เย่ฉางชิงมองไปทางต้นหลิวที่ตั้งตระหง่านอยู่ในลานด้านหลังโดยบังเอิญ ภาพอันอัศจรรย์ก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง ไม้ฟ้าผ่าที่ถูกเขาเก็บมาในตอนนั้นบัดนี้กลับแผ่กิ่งก้านเต็มไปด้วยใบที่เขียวชอุ่ม ทว่าในตอนนั้นเองกิ่งก้านมากมายที่เขียวขจีราวกับหยกก็สั่นไหวเบาๆก่อนจะมีควันจางๆลอยออกมาพร้อมกับลำแสงไหลลวน จากนั้นแสงที่เจิดจ้าจนแสบตาก็โปรยปรายลงมาดุจสายฝน ขณะเดียวกันรอบต้นหลิวต้นนี้พลันปรากฏสัญลักษณ์โบราณซับซ้อนมากมายไอพลังชีวิตมากมายมหาศาลพวยพุ่งพุ่งออกมา วินาทีนี้ราวกับต้นไม้เทพต้นหนึ่งกำลังตั้งตระหง่านอยู่ตรงหน้า มินานเสียงอันลึกลับที่แยกมิออกว่าเป็นเสียงของหญิงหรือชายก็ดังขึ้น เสี่ยวหลิวคารวะนายท่าน ได้ยินเช่นนั้นเย่ฉางชิงที่หน้าแดงเรื่ออยู่พลันดวงตาถึงกับเบิกโพลงรู้สึกราวกับมีเสียงวิ่งดังขึ้นในโสตประสาท